สวัสดีครับผม นักล่าถิ่นคอนสารครับ ออกมาแนมต่อครับผม กล้องหนามั่วจังหน่อยครับผมฟิล์มมัน อันนี้ครับผม ฟิล์มมันเป็นเงื่องๆครับผม เห็นแล้วครับผมเส้นทางมันไปนะครับผม สี่ทางครับ จักจิไปทางใดครับผมก็งงคือกัน โอเคเดี๋ยวผมกลับกล้องแล้วก็ชี้เป้าหมายให้เบิ้งครับ นี่ครับผมต่อครับผม ตัวต่อครับผม ต่อมงาไม้แห้งครับผมกัดไม้ไปเฮ็ดห้างแล้วครับผม เห็นไหมครับ นี่นะครับผมบินตอมต้นไม้แห้งอยู่นี่แหละ บินไปพุ่นครับผม ซื้อเสาโทรศัพท์ครับซื้อต้นยูคาสูงๆ บินไปนั่นครับผม แล้วก็บินไปทางบ้านคน <laughs> บินไปทางพี่ก็มีครับผม บินเข้าไปในหมู่บ้านพุ่นอีก บินเข้าไปพี่ครับผม สี่ทางครับผมมาเอาต้นไม้ต้นนี้แล้วครับผม เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งห้างในป่าครับผมห้างในบ้านบ่กล้านำเข้าไปแล้วครับ แต่ว่าห้างทางนี้เห็นบินไปสองตัวแล้ว ทางนี้ก็สองตัวคือกัน ออกจากต้นไม้ไปครับผมโอเคครับ เป็นจังได้ไปรุ่นไปติดตามน้ำกันครับผม อาจจะเห็นห้างต่อจากห้างบ่ครับผมออกมาเมื่อนี้เนาะ สวัสดีครับผม เห็นแล้วครับผม ห้างต่อนะครับผม น่าที่เป็นต่อมือสองครับผม เหมือนมีห้อยคนมาเอาครับผม ห้อยคนมาเอาเท่านึงแล้วนี่ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งครับผม นั่งพื้นนะครับผม นี่ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ หูเต็มเลย จากการคิดว่าน่าจะมีคนมาเอาไปกินแล้วครับผม เรียบร้อยแล้ว เสียทางเลยพี่ เสียดายครับผม ห้อยเขามาเอาไปกินแล้ว ตรงข้างๆนี่น่าจะเป็นเศษห้างนะครับ ห้อยใหม่ก็ยังอยู่อยู่ครับผมห้อยสำลี ผมคือว่าผมยืนอยู่ตรงนั้นมันแม่มันบินเต็มไหม นี่ห้อยห้างมัน เห็นไหมครับนี่ น่าเสียดายน่าเสียดาย นี่น่าที่เป็นรอบสองครับผมบาทนี่ เสียดาย ต่อบ่แม่นน้อยๆครับผม ครับผม มันมีสี่หูครับผม บุดพร้อมกันผู้ละสองหู มันดันออกมาได้ครับผมหูหนึ่ง ให้ลูกพี่ไปจัดการแล้วส่งไม้กล้าตายเข้าไปแล้ว <laughs> ย่ำไหนงานหยาบย่ำนั้นนะ
รอบนั้นเขาบอกว่าจุดจุด
เบิดแล้วบ่ ตัวนอกเบิดไป หึ
ไปเอาเลยบ่
สลบแล้วบ่
ไปเอาใจห้างบ่หรือว่าไง
สลบแล้วบ่ เอาใจห้างแล้ว เงียบมึงก็งอยด้วยมันสลบเบิดไป
มีรองเท้าบูทมันบ่ เหยียบปุ๊บในตอนนี้เด้
เงียบมึงดูเงียบมึงหูหูเท่ง หูฟ้าใหญ่ เฮ้ยเอาเอารถเรียบร้อยแล้ว เบิดแล้วมั้ง
แถวเลยบ่ นะมี
มีนี่ของเจ้า แต่อยากหัว มันดันออกได้ซื้อป่ะ ธรรมดาแล้วเกี่ยวสองเนาะ มีบ่ เออได้ถอดอยู่กัน ตัดทิ้งรถมันเคียน อีกชั้นหนึงทั้งเทิงอีกทั้งเทิงก็มีครับ
คือบ่เปิด โอ้สนิทบ่ทัน
บ้านได้ใส่บ่
ใส่หน่อยนึง หมดแล้วเด้
มันจะแบบ ฟังอีก ห้อยเก่าเขาออกเนาะบ่เบิดเด้เหลือน้อยหนึ่งสองสามตัว
สนิทก็จงไว้เนาะ
เห็นทากอยู่นั่นนี่
อืม
เออ
หมดแล้ว
บังคับมันใหญ่ไปเฮ็ดหมองไม่รู้เฮ็ดหมองบ่เป็นแล้วมีห้างเว้ย
มันก็สิอยู่นี่แหละ
อยู่น้ำขวเก่านี่แหละ ทางเอาให้มันเนี่ยเฮ็ดได้ยังไงเลย ไปละส่องดู เตรียมสำลี นี่ครับผมเอาเปิดไฟมา นี่ครับผมผลงาน พอได้ตำน้ำพริกครับผม โอ้ เสียดายปล่อยไปอีกแค่เดือนมึงเด้เนาะ
เมื่อไรแล้วเขาเคยเอาแล้วหลบหนึ่ง
เขาเคยเอาแล้วเขาจำมองมันได้เนาะเขาหูอยู่อย่างนี้มันก็อยู่เนาะ
อืม
ชิงลงมือก่อนได้เปรียบ
เขาเขาไม่ได้เผาเนาะ
ไปโอเค ฝากกดติดตามนักล่าถิ่นคอนสารนะครับผมกับช่องลูกอีสานสายล่าครับผม สุดยอดที่เก่าครับผมรักไปต่อไกลผู้เดียวบ่เอิ่นกันจักเทียไหมเอิ่นกันบ่ได้ไปน้ำดอกเฮ็ดแต่งานนะ
บอก บอกบ่ไปเนาะ
เฮ็ดแต่งานโอ้โห มือบ้านผมก็ เฮ็ดฮอดตีหนึ่งเมื่อคืนนี่บ่ได้เฮ็ดงานเลยได้มื้อนี้ยังได้ออกมาเบิ่งอยู่
ว่า โอ้พอแล้วผมฤดูกาลเนี่ยเนาะ
โอเคครับผม นักล่าถิ่นคอนสารกับลูกอีสานสายล่าครับผมขอบคุณครับ โอ้ยมีแต่ทั้งทีเนาะเต็มๆนี่เนาะ
อืม
หาถาดนี่ไงบางเด้นี่วะ
เออมันก็มาซ่อนลูกอย่างสี่
มันตายเลยครั้งเลย
เออมันซ่อน
มีแต่แบบนี้เลยเนาะ
บ่ได้กินยังมันก็ตายแล้วเนาะ
คัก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 